มาจูดทดลองบั้งไฟรุ่นกิโลหนึ่งนะครับบั้งแรกของปีนะครับนี่นะ
โอ้
กุ๊กขี้เหล็ก
จุดจำเลยนะครับ
ฮัลโหล
นี่เดี๋ยวให้
พี่เลี้ยง
คือถอด
นะสวัสดีนะครับอยู่กับผมช่างทักกี้กันทรารมย์นะครับ นะพี่น้องจะมาจูดทดลองบั้งไฟรุ่นกิโลหนึ่งนะครับบั้งแรกของปีนะครับนี่นะครับ นะเดี๋ยวภาพมาลองมึงนะครับลองไปน้ำกันนะครับ ผลงานจะเป็นยังไงนะครับยานมันไหลนะครับเลยบัวไปจูดสนามนะครับกับบัง18เซนหนึ่งบังนะครับ จุดไปน้ำกันมึงไปน้ำกัน บัง18เส้นบังหนึ่งนะครับแล้วก็บัง1กิโลจุด5นะครับบังหนึ่งนะครับสาเหตุที่จูดเนี่ยครับย้อนว่าหยานมันอ่อนนะครับเพราะว่าไปจูดคู่มันเนี่ยติดนิ่มๆนิดนึงนะครับแล้วมาจูดมึงนะครับว่าบังหน่อยมันจะมีผลบอนะครับจะคมจะไหลบอนะครับก็บัง1กิโลนะครับ จูดไกลบ้านเขาอยู่นะครับไหลกับไหลบ่ถือเงื่อนคนดอกนะครับ ผ่าเราเลยนะครับมึงมันจะเปิดพอนะครับ นี่นะครับ ก็แก๊กอย่ามันโหนมันไหลไปนะครับ เพราะว่าเกียร์มันรู้สึกว่ามันจะนิ่มๆนิดนึง ไปจากก็ไปจัก
เออค่ะเอาไปเอาไป
เอาคอยว่าคุณผมไม่เข้าก็ไม่เหลือนะ
โอ้ยมันเป็นเกียร์หรอกมันไม่หมายถึง
6 หุน 18 เส้น
ว่าเขาอยู่
สีน้ำหมองไฟธาตุบัว สีไทยน้ำหมองไฟท่านบัวน่ะ
เอาแน่
โอ้
ว่าแล้วคุณเรียนคนที่ทัก
เอ้ย เห็นบ่ ไปแล้ว
เปิดเรียบร้อย
ไปแล้วเปิดเรียบร้อย เปิดเรียบร้อย
ที่ หางเสียไป
หางเสียบบ่เดี๋ยวว่า
โอ้แต่ว่าเสียแบบ
เสียบงัด
โอ้บ่เสียบ่เสียเสียบ่วะ โอ้ ย่าวไว้นั่นว่าขึ้นจังซี่เด้
หมดแล้ว หมดแล้วก็
จุดจิ้มคนดีคัก
ฟังเสียงเนี่ย
ปุกโหลด
ฟังเสียงเนี่ย
โอ้
ฟังเสียงนะ
เมียบแล้วเมียบแล้วปุ๊ก
เสียงโบกประตูพื้น
ไปไหนวะเนี่ย
ไปเดี๋ยวเราหน่อยผมบอกคุณ กุ๊กขี้เหล็ก
โอ้โหติดตรง ติดครับติดระบบแตกครับ ถ้าหมุนออกนี่ นะ จุดจำเลยนะครับ
เรานะครับ
จะถอยนิดนึง
จุดจำเนี่ยบอกว่า
ดันมือแห้งเนี่ย เนี่ยจะปาดหัวเลยนะครับ ปาดหัวเสียวเลยนะครับ มันมีเสียงมั้
แม่นเขาคือว่าบ่
ใส่นอกบัตร
จวดตุ่ม
อยู่กับใคร
เอ้ย
ไม่ได้อยู่คอย
จ้าตุ่ม
จังนี่เดี๋ยวให้
เอาละ งานถอยออกไกลๆ
มึง
ต้น
ละ
ไป
ต้นทานนี้ไฟนี้มัน
ถอดเกิบไว้
แน่นอนนี่มาเขาแล้วสิ
แลน
จำนะครับแท่งจะจำเนี่ยนะครับ บ่เป็นแนวทีเดียว โอ้ย
เขาบ่ได้จบข่าวบกแตก
โจฟังทนกัน
ว้าว ผิดปะเดี๋ยว อย่า โอ้ยพอดีเลย
โอ้ยผิดจัด
เดี๋ยวมึงสร้างให้ก่อน
เอียงไว้
ยังใส่อะไร
เข้าสู้หรือเปล่านั่น
สุดแล้ว
สุดแล้วไปนะครับว่าบดแตก
บ่แตกบางนี่
แต่เมื่อก่อนนี่ต้องถอยไกลๆก่อน
รับประกันแล้วว่าบ่แตก
นาฬิกาพร้อมนะครับ
เอาละ พี่เลี้ยง
คือถอดเกิบป่ะนี่
ถอดเกิบ
ไม่ถอยกับแฟนหรอก ไป
มันสิบ่ยกฐานไปนำบ่ครับ
ไป
จับไว้จับไว้
บ่แน่ใจครับว่าบังนี่เสียวฐานสิไปนำหรือบ่แต่ถอยอีกก่อนครับ
ขอสวัสดีพ่อ
บาง1 กิโล โลครึ่งมันวะ
ถอยไปเรื่อยๆไป
ใกล้แล้วบ่
อย่าสั่นทีละ
เอาแล้วบ่
ยังเดี๋ยว บ่แตกหรอก
มันใจปานใดครับ
100%
100% แต่มือกล้องแต่ละคนนั่นถอยไกลๆ
โอ้ พ่อหา ไหวแล้ว
หาง
บ่ขาดบ่ขาด
จึกจัก
บ่ขาดบ่ขาด
เออไหล
งมตัวไหล งมตัวไหล
เรียบร้อย
ไหล เสียหายแล้วปืด
ปุด
เปิดแล้ว
วันติดบางๆ
เบาอยู่
เปิดแล้วตำตำ
โอ้ มันแกก็ขึ้นสูงใช่ปะ
เออมันก็กลมแห้งกับมัน ขึ้นสูงกลมแห้ง
เขาเห็นว่างานสำเร็จ
โอ้ คืออยู่ห้องเฮ็ดต้องเฮ็ดสันๆลงมัน
งานสำเร็จบ่
โอ้เบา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 
เออที่ว่า
โอ้เบาเบา
เอาละเบา
มึง100 520นี่กินแล้ววะ
โอ้ยเปิดแล้วครับลงไป10 ล้าน
ผู้ใดตุลูติเลียดิเซตแท้
ขึ้นเพราะว่า
เออเบานะครับ โอ้เบาเถอะวะ
บางติวบ่
มันจะบังบางใหญ่มันคือเบาแล้ว
คือนอนไหลจ่อยแล้วตอน ว่าแต่เสียงว่ามันเสียงข่าวสามไหม
โอ้ยคือ โอ้ยขึ้นดีเลย ที่ไหนก็ขึ้นดีขึ้นเป็นแบบ
เป็นดีอยู่
มันคือกลมไปเลยวะ
เนาะ
โอ้ที่ไหนมันคือสปีดตัวดีเลย
เบายังเบาต่ำๆ
เบาอยู่เบาต่ำๆโอ้มันจะไหลมาหอนเท่าหุ่นเดียวนี่
เบาต่ำๆลงมาบ่
นี่เนี่ยมันจะนี่
เสียสีแง่เห็น
โอ้นั่งสิกาเปามึงนี่ ตามมา ตึง
160
130
130อ่ะฮะ
336
136ซื้อบัตรราคาเพียงยี่นั่นหวานเจี๊ยบ
การเจี๊ยบเบียงยีน
เพียงยี่
สัน
สัน
คือสร้างมันมันยาวนะครับถ้ามันยาวมันสิกลมเลยนะครับ ยานมันกลมมันสีแล้วแต่ว่าทั้งว่าแรงขึ้นดีนะครับถีบดีขึ้นดีนะครับแต่ว่ากลมนะครับกลมกลม นะเดี๋ยวว่า บอกกับพี่น้องกันจะเข้านะ